ผู้ว่าเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำตามอุโมงค์ทางลอดและเส้นทางจราจรป้องกันน้ำท่วมขังตามถนนหลังฝนตกต่อเนื่อง เมื่อบ่ายวันที่ 26 มิถุนายน 2567 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายทศพล เผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันลงพื้นที่บริเวณอุโมงค์ทางลอดแยกหนองประทีปและถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงแยกทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่หรืออาเขต เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบระบายน้ำและการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเนื่องจาก ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน มีฝนตกหนักหลายวันทำให้ประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนมีความกังวลว่าจะมีน้ำท่วมขังหรือรอการระบายเมื่อเกิดฝนตกหนักจนอาจส่งผลกระทบต่อการจราจรบนถนนในเขตเมือง เนื่องจากตามอุโมงค์ทางลอดต่างๆจะเป็นจุดรวมน้ำหากมีฝนตกหนักน้ำจะไหลลงมารวมกันจึงมักทำให้มีน้ำท่วมขัง รอการระบายอยู่บ่อยครั้ง โดยในวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้พร้อมปรับปรุงการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณดังกล่าวเพื่อให้น้ำได้ระบายได้ดีขึ้น ทั้งนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทเทศบาลตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกขณะที่ระบบรวบรวมน้ำและเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ทุกตัวและต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ให้ร่วมกันดูแลความสะอาดอย่าทิ้งขยะหรือเศษพลาสติกลงบนพื้นถนนเพราะจะทำให้ขยะเหล่านี้ ไปกีดขวางทางน้ำส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายเช่นที่ผ่านมาได้
ทุกคนก็จะเป็นห่วงว่าฝนตกแล้วจะระบายน้ำได้ดีหรือเปล่า เชียงใหม่ก็มี2พื้นที่ ชัดเจน 1น้ำจากบนเขาอันนั้นเราก็ไปว่ากันในเรื่องของการระวังน้ำป่าไหลหลาก แต่ในความมีชุมชนเมืองที่จำนวนมากของเชียงใหม่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งน้ำท่วมในเขตเมืองโดยเฉพาะถนนหนทางอันนี้เราได้ คุยกันแล้วก็มีการสั่งอะไรกันไปแล้วว่าให้ทำในเรื่องของการ ทำความสะอาดท่อระบายน้ำ บนถนนต่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็ในเรื่องของ จุดรวมน้ำ อย่างเช่นอุโมงค์เนี่ย เชียงใหม่มีทางลอดเยอะ น้ำมันลงมาแน่นอนตอนฝนตกหนักๆอันนี้พี่ทางหลวงก็จะพามาดูเนี่ยท่อเห็นไหมนะ มันก็จะมีต่อไปที่ ต้นทางก็คือ ไอ้ตัวสูบเนาะ submerse หัวสูบน้ำ เราได้ตรวจเช็คกันว่า ปั๊มทุกตัวของทางลอดทุกทางลอด ต้องใช้งานได้ต้องทำงานได้และพร้อมทำงานเมื่อยามฝนตกนะครับก็ทีมทางหลวงเขาก็จะหมั่นดูแลเสมอ มันจะมีถุงพลาสติกขยะเนี่ยลอยมาทุกวัน ก็ต้องหมั่นเอาคนมาเอาออกเป็นใช้แรงคนเลยนะเพื่อที่จะให้เวลาปั๊มน้ำมันปั๊มเนี่ยมันไม่อุดตันนะครับก็เพื่อที่จะให้ตอน ฝนตกมันทำงานได้ดีที่สุดก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า อย่าทิ้งขยะบนทางหลวงนะมันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็ เครื่องสูบน้ำไม่เสียเราจะทำดูแลตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพน้ำจะต้องไม่ท่วมอุโมงค์นะครับจะได้พี่น้องคนมั่นใจ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน